เทคนิคที่จะช่วยคุณเปลี่ยนนิสัยแย่ๆนะคะ และเพิ่มนิสัยดีๆ ใครอยากรู้ฟังคลิปนี้ค่ะ อันนี้ครูได้มาจากหนังสือที่ชื่อว่า Atomic Habits นะคะ ก็คือให้เรานะคะ อย่างแรกเลยเนี่ย ให้เราคิดก่อนว่าเราอยากจะเปลี่ยนนิสัยอะไรนะคะ หรือว่าอยากจะปรับปรุงนะคะ นิสัยของตัวเองในด้านไหนค่ะ สมมุติว่าคุณเป็นคนที่ตอนนี้อาจจะอยากจะรักสุขภาพนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการออกกำลังกายในชีวิตของคุณเนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะคะ ครูให้แนะนำแบบนี้ค่ะ เทคนิคในหนังสือเลยคือ ตอนแรกเนี่ยให้เราเริ่มให้ง่าย คือว่าก่อนที่คุณจะตั้งเป้าว่าคุณจะออกไปวิ่งมันดูยากเกินไปสำหรับคนที่ไม่เคยวิ่งนึกออกไหม ดังนั้นนะคะ เวลาที่คุณจะตั้งเป้าหมายว่าคุณจะออกกำลังกายอะ ในช่วงแรกอะเขาบอกให้คุณตั้งไปเลยว่าแค่ใส่รองเท้าวิ่ง หรือแค่นั่งรถไปที่ฟิตเนสอะไรแบบเนี้ย คือมันคือเป้าหมายที่ให้คุณอะซอยให้มันง่ายที่สุดสำหรับคุณนะคะ การออกแบบกิจกรรมที่ช่วยให้เป้าหมายของคุณมันลงมือทำได้อย่างง่ายๆค่ะ มันจะช่วยให้ระยะยาวนะคะ มันสามารถที่จะทำสิ่งนั้นได้อย่างต่อเนื่องค่ะ เพราะว่าพอคุณเหมือนเหมือนคุณเล่นเกมอะ คุณผ่านเลเวลหนึ่งแล้วอะ แล้วคุณลองคิดดูถ้าคุณอยากวิ่งแล้วคุณตื่นมาแล้วเป้าหมายของคุณคือแค่ใส่รองเท้าวิ่งอะ คุณก็จะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยใส่รองเท้าวิ่งแล้วอะ มันก็ควรออกไปเดินออกไปวิ่งนิดนึงไหมอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยแหละมันคือเทคนิคที่สมมติถ้าคุณอยากเริ่มทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วมันเป็นเรื่องยากสำหรับคุณเนี่ยครูอยากให้คุณลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ และถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันได้เลยที่เพจ Passion to Win นะคะ วันนี้ครูไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ